อย่าสิไลถมถิ่มมูลมังแต่ครั้งเก่า อย่าสิลืมฮีตเค้าคนเฒ่าเพิ่นสั่งสอน หลอนว่ากายภายหน้าคะนิงหาสิได้จ่ม กายไปไสบ่ม้มสิคืนเค้าเก่าเดิม กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนลูกทุ่งหมอลำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่น้าเดือน พาเลาะค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับของน้องแอ้มชลธิชาเนาะค่ะ กามื้อนี้กะสิมาอัปเดตน้องแอ้มชลธิชาค่ะ กาแอดกะบ่ได้อัปเดตโดนเนาะค่ะ ถิ่มช่วงไประยะหนึ่ง กะขอแสดงความยินดีกับน้องแอ้มชลธิชากับบ้านหลังใหม่เนาะค่ะ กะขอให้น้องแอ้มมีความสุขกับบ้านหลังใหม่ มีโชคลาภการงานเจริญก้าวหน้า เดินทางไกลไกลคลาดแคล้วปลอดภัย กะขอให้น้องแอ้มงานหลายๆ ปังๆ ดังๆ ค่ะสำหรับมื้อนี้กะสิมาอัปเดต ยอดวิวของน้องแอ้ม กับซิงเกิลแรกเนาะค่ะห่อข้าวสาวบ้านนอก กับ Music Story ตอนนี้ยอดวิวก็อยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นแปดร้อยสิบสอง วิว แต่ขณะที่น้าเดือนกำลังรายงาน ยอดวิวอาจสิเพิ่มขึ้นไปแล้วค่ะ และสำหรับมิวสิกวิดีโอยอดวิวก็อยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ นี่ก็คือยอดวิวล่าสุดของห่อข้าวสาวบ้านนอกสำหรับซิงเกิลแรกของน้องแอ้มชลธิชากับค่ายแกรมมี่โกลด์เนาะค่ะ ยังคงปังอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับห่อข้าวสาวบ้านนอก ล่าสุดจากอันดับเพลงของลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก ประจำวันอาทิตย์ที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห่อข้าวสาวบ้านนอกก็ได้ไต่อันดับขึ้นมาจากอาทิตย์ที่แล้ว อยู่ในอันดับที่เจ็ด ล่าสุดอาทิตย์นี้ห่อข้าวสาวบ้านนอกได้ไต่อันดับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่สาม จากอาทิตย์ที่แล้วที่อยู่ในอันดับที่เจ็ดเนาะค่ะก็ไต่เต้าขึ้นมาในอาทิตย์ล่าสุด ความดังของสาวน้อยแห่งชานุมานเนาะค่ะ สาวน้อยมหัศจรรย์วัยเพียงอายุ สิบเจ็ด ปี สิบแปด ปีย่างค่ะพี่น้องค่ะเพิ่งผ่านวันเกิดเพิ่นมาหมาดๆก็มีบ้านหนึ่งหลังกับความสำเร็จไว้ให้คุณยายคุณแม่คุณพ่อกับครอบครัวค่ะ พร้อมกับรถอีกหนึ่งคันเพื่อไว้ใช้ในการเดินทางไปร้องเพลงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็เป็นความสำเร็จของสาวน้อยที่อายุยังน้อยๆอยู่แต่ก็ประสบความสำเร็จกับเส้นทางที่น้องใฝ่ฝันและอยากสิเป็นเนาะค่ะก็ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามารับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ